สวัสดีค่ะ ช่องผ้าทอสุโขทัยนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลหาดเสี้ยวอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอซิ่นล้านนาสไตล์ล้านนานะคะ เป็นซิ่นเป็นฝ้ายเกลียว เป็นฝ้ายหนืดๆนะคะ ก็จะเป็นจกจกยาวนะคะ ปกติเราจะเป็นเชิงตีจกประมาณแค่นี้นะคะ แต่ในนี้เราก็จะเพิ่มมาอีกหน่อยนึงก็คือเป็นเชิงตีนจกยาวนะคะ ท่านใดที่ชอบตีนจกครึ่งตัวประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะคะ เป็นงานล้านนาเลยนะคะ เป็นซิ่นล้านนานะคะ ก็จะมี เขาเรียกว่า เย็บรอยต่อประมาณนี้นะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะ อันนี้จะเป็นซิ่นโบราณแบบล้านนาค่ะ มีการมีการจบจบตีนจกก็จะมีเขาเรียกว่านกคาบปิดท้ายนี่นะคะ ของตีนจกเป็นอยู่ตรงตะเข็บนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานโบราณนะคะ ตัวยาวมากค่ะ คนตัวสูงใส่ได้สบายเลยนะคะ อันนี้เป็นเชิงครึ่งตัวนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทถูกมากค่ะ ซิ่นโบราณนะคะ ซิ่นโบราณมีไม่เยอะ อันนี้ต่อไปก็จะเป็นสีชมพู ชมพูอ่อนๆเนี่ยชมพูอย่างนี้เลยนะคะ หัวซิ่นแดงปกตินะคะ อ่าเชิงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คล้ายๆแต่มีความต่างนิดหน่อยนะคะ อันนี้นะคะ ท่านใดที่ชอบสีสไตล์สีล้านนาเหมือนหนังเรื่องอะไรกาสลองนะคะ แบบนี้เลยสีเดียวกันเลยผ้าแบบเดียวกันเลยนะคะ เป็นซิ่นล้านนาค่ะ สีชมพูค่ะ อ่าเชิงประมาณครึ่งตัวได้นะ ครึ่งครึ่งหนึ่งค่ะ ครึ่งหนึ่งนะคะ ท่านใดที่ชอบเชิงยาวๆนี่อันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ เชิงจะเป็นอีกต่อหนึ่งเพิ่มมาอีกนิดนึงอีกดอกหนึ่งนะคะ ปกติก็จะมีจะมีประมาณนี้อะค่ะ ประมาณนี้เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เพิ่มมาอีกนิดนึง เป็นเขาเรียกว่าเป็นตีนจกสิบนะที่เราเห็นเห็นกันอยู่ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าจกเจ็ดจกเจ็ดก็คือความสั้นนะคะ อันนี้จกสิบนะคะ ความยาวนะคะ ท่านใดที่ชอบสไตล์โบราณ สไตล์ล้านนา แบบนี้เลยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ เรามีไม่เยอะนะคะ มีไม่กี่ผืนนะคะ ผืนที่สองไปแล้วนะคะ ผืนที่สาม ผืนที่สามก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะคะ จกก็จะเป็นเชิงจกแบบนี้นะคะ ท่านใดที่ชอบนะคะ คนสูงๆนะคะ ใส่สวยค่ะ นี่นะคะ เส้นด้ายสีใบตองอ่อน สีหวานทุกผืนเลยนะคะ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทไม่แพงเลย อันนี้เราขายถูกมาก ต่อไปก็สีเดียวกันนั่นแหละค่ะ หัวแดงเหมือนกันนะคะ ท่านใดที่ตัวไม่สูงมากก็เอาหัวออกได้ แล้วก็ไปตัดถุงสำเร็จนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สีเขียวอ่อนนะคะ เชิงก็ประมาณนี้ค่ะ ท่านใดที่ถามหานะคะ มีลูกค้ามี เอฟ ซี ถามหาอยู่ว่ามีตีนจกเชิงยาวๆไหมชอบนะคะ ที่เป็นจกครึ่งตัวเลยนะคะ อันนี้ก็จะตอบโจทย์ได้นะคะ ราคาก็ถูกถูกนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนี่โละเลยเหลือไม่กี่ผืนนะคะ หมดร้านแล้วนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็จะเข้มกว่ากันนิดนึง เป็นสีเขียวเข้มขึ้นมาจากเมื่อกี้ เมื่อกี้เขียวตองอ่อน อันนี้เขียวเข้มเลยนะคะ ท่านใดที่ชอบเขียวเข้มกับเชิงแบบนี้นะคะ มีอย่างละผืนละผืนเลยนะคะ จับจองกันมาได้ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท หัวแดงเหมือนกันหมดทุกผืน อ่า จะมีพิเศษตรงตะเข็บนะคะ ตะเข็บเขาก็จะทำแบบโบราณ ตะเข็บเขาก็จะ อ่า เขามีการ อ่า ด้นลายปิดตะเข็บ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ ไอ้ตรงตะเข็บ เชิงตะเข็บอยากจะโชว์ก็ได้ แล้วก็จะมีการปิดท้ายของเชิงตีนจกด้วยการทำตีนจกนกปิดท้ายนะคะ เป็นแบบโบราณเลยนะคะ โบราณจริงๆค่ะ ราคาก็ถูกมากนะคะ อันนี้ขายแบบโละเลยนะคะ เพราะว่าหมดพอดีเลยมีอยู่แค่นี้เองนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ผืนสุดท้ายค่ะ เรามีอยู่ไม่กี่ผืนเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ผืน เดี๋ยวก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หกผืนนะคะ มีประมาณนี้เอง หมดแล้วหมดเลยนะคะ มีอยู่ ห้าหกผืนเองนะคะ อันนี้เป็นสีเขียวอ่อนนะคะ สี สีเขียวใบตองอ่อน เชิงก็สีหวานๆ มีชมพู มีฟ้าปนนะคะ โอ้ย สวยงามมากเลยค่ะ ราคาก็ถูกด้วยนะคะ ราคาเนี้ย คลิปเนี้ยโละขายเลย ไม่มีแล้ว หกผืนสุดท้ายนะคะ ท่านใดถูกใจก็จับจองกันมาได้เลยนะคะ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ทักทายกันมาได้ ก็อันนี้จะมี อ่า เขาเรียกว่าตะเข็บ ตะเข็บก็เย็บต่อเหมือนเดิมนะคะ สวยๆนะคะ เชิง เชิงยาวๆ ท่านใดถามหาอยู่ มีลูกค้าโทรมาอยู่ว่าแม่ค้าทำไมไม่เอาเชิงยาวๆมาขายบ้าง อันนี้คลิปนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ อยากได้เชิงยาวๆนะคะ จกสิบนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเนี่ยขายถูกมากเลยค่ะ ทักทายกันมานะคะ สวัสดีค่ะ